งานวัดงานวา เทศกาลงานบุญประจำหมู่บ้าน ตามแถบชนบททางภาคอีสาน เวลามีมหรสพ หมอลำงานแสดงต่างๆ หรือแม้กระทั่งหนังกลางแปลง ก็มักจะสังเกตเห็นพ่อค้าแม่ขาย ตั้งร้านขายของทั้งขนมขบเคี้ยว ไปจนถึงเครื่องเล่นต่างๆ ที่มักจะมาสร้างสีสันให้กับงานวัดทุกที่ วิชิต เด็กหนุ่มวัย17ที่กำลังขมักเขม้นตั้งแผงร้านค้า ที่มีทั้งขนมขบเคี้ยว ลูกอมปลาหมึกแห้ง พร้อมด้วยเหล้ารำต่างๆ มาวางจัดไว้อย่างสวยงาม บนชั้นวางที่อยู่หน้าร้าน ไอ้ชิด เอ็งเพกรอกน้ำให้ข้าหน่อยสิวะข้าจะไว้ใช้ล้างมือ แล้วก็ล้างผัก ลุงดอน ลุงแท้ๆของวิชิต เอ่ยใช้หลานชาย ที่หลังจากปิดเทอม มาช่วยขายของตามงานวัดและงานนี้ก็เป็นงานแรกที่วิชิตได้มาขายของด้วย เอาอะไรใส่มาล่ะลุง กระติกน้ำนั่นไง ว่างอยู่ข้างรถนั่นนะเอาไป2 อัน เอ็งถือไหวหรือเปล่าวะ น่าจะไหวลุง แล้วไปกรอกที่ไหนล่ะ ไม่ก๊อกน้ำก็อยู่ห้องน้ำวัด ถามหมากความอยู่ได้ เดินไปเดี๋ยวมึงก็เจอเอง วิชิตก็มองเข้าไปในบริเวณวัด ที่มีทั้งต้นไม้ใหญ่ และต้นกอไผ่ขึ้นจนรกทึบ แถมบรรยากาศตอน6 โมงเย็น เงาต้นไม้ก็พลอยทำให้มืด มองดูก็ขมึกขมัว ดูวังเวงและน่ากลัว กับบรรยากาศของวัดป่าตามบ้านนอก โหลุง ไม่กล้าไปคนเดียว โอ้ว่าไอ้นี่ ไป มันเพิ่งจะ6 โมงเย็น จะกลัวอะไรเรา ไปเร็วๆ ข้าจะรีบล้างผัก ลุงดอนเอ่ยเล่ากับวิชิต พลางใช้มีด2 คม ปลอกเปลือกแตงกวา ไว้ให้ลูกค้ากินแก้มกับลูกชิ้น ส่วนตัววิชิตก็ได้เดินอ้อยอิงไปตามทางเดินเล็กๆ ที่เป็นถนนคอนกรีต ค่อยๆเดินออกจากพื้นที่จัดงาน ไปตามป้ายที่เขียนว่าห้องน้ำอย่างไม่มีทางเลี่ยง งานวัดที่วิชิตและลุงทองได้มาตั้งขายของนั้น มันเป็นงานทำบุญ100 วันให้กับผู้ที่ล่วงลับ ตามประเพณีทางภาคอีสาน มีเจ้าภาพ3 คน และมีการว่าจ้างคณะหมอลำ มาทำการแสดงให้ชาวบ้านที่ตามบ้านนอกนานๆครั้ง จะมีงานใหญ่เช่นนี้ และสิ่งที่มันทำให้วัดน่ากลัว ก็เพราะตรงพื้นที่ตั้งอยู่กลางสวนป่า แถมพื้นที่โล่งที่สุด มีเนื้อที่ประมาณเกือบๆ5 ไร่ และใช้เป็นที่จัดงานวัดทั้งหมด ส่วนบริเวณรอบๆ จะมีทั้งต้นไผ่และก็ป่าปกคลุมไปทั่ววัด มันเลยทำให้ดูน่ากลัว วิชิตเดินเข้ามาตามทางเดินเล็กๆสายตาก็มองซ้ายมองขวา แลหาก๊อกน้ำที่ใกล้ที่สุดเดินจนมาถึงใต้แนวต้นไผ่จนเริ่มห่างออกจากลานที่จัดงานเข้ามาเกือบๆ100 เมตร เวลานั้นก็6 โมงกว่าๆก็พอจะมองเห็นทางได้ เดินเข้ามาสักพักก็เห็นชายวัยรุ่น3 คน พลางยืนพลางนั่งอยู่ตรงใต้ฐานของหอระฆังทางฝั่งด้านขวาของทางเดินดูมีท่าทียืนพูดคุยกันงึมงำพร้อมกับเป่าพ่นควันบุหรี่ลอยขโมงเอื่อยๆไปในอากาศ วิชิตจึงเอ่ยถามกับวัยรุ่นชาวบ้าน3 คนนั้น พี่ครับแถวนี้พอจะมีก๊อกน้ำหรือห้องน้ำไหมครับ ก๊อกน้ำเหรอ ไม่มีแถวนี้มันไม่มีต้องไปห้องน้ำเลยน้อง เดินไปตามทางนี่แหละ เจอแยกข้างหน้าให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนะถ้าเลี้ยวขวา ไปเมรุเผาศพนะเว้ย <laughs> ชายหนึ่งใน3 คนเอ่ยตอบพลางชี้ไม้ชี้มือให้วิชิตเดินไปตามทางคอนกรีตเล็กๆที่ตอนนี้ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ จนบรรยากาศมันดูมืดขมุกขมัวไปหมด ถึงแม้ตอนนั้นจะเป็นเวลา 18 นาฬิกากว่าๆขอบคุณครับพี่ วิชิตกล่าวขอบคุณแล้วก็เดินมุ่งหน้าไปต่อ แต่ขณะที่กำลังหันหลังให้ทั้งสามก็มีเสียงหนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นมาอีก เฮ้ยไอ้น้อง ระวังผีนะเว้ย กลัวไหมวะ ฮะผีนะรู้จักเปล่า <laughs> สิ้นเสียงคำเอ่ยกล่าว วิชิตจึงหันกลับมามองสามเกลออยู่แวบหนึ่งแล้วก็รีบจำอาวมุ่งหน้าไปยังห้องน้ำ ส่วนชายวัยรุ่น3 คนต่างก็วิ่งหยอกล้อไล่ตบหัวกันจวบจนปีนป่ายไปตามบันไดลิงขึ้นไปยังชั้น2ของหอระฆังราวบ้านเด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นไล่จับ วิชิตได้หันกลับไปมองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะละความสนใจและก็ออกก้าวเดิน จนมาถึงสามแยกที่สามเกลอนั้นได้บอกวิชิตเลยลองมองไปด้านขวา ก็มองเห็นเมรุเผาศพอย่างชัดเจนทำเอาจินตนาการถึงเรื่องผีจนรู้สึกขนลุกขนพอง จนเวลาครู่หนึ่งพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้ก็เจอห้องน้ำที่ตามหาแถมยังอุ่นใจตรงที่มีหลวงพ่อท่านหนึ่งกำลังเดินเข้าห้องน้ำเช่นกัน กราบครับหลวงพ่อ ผมขอน้ำหน่อยนะครับ วิชิตเอ่ยขอตักน้ำจากหลวงพ่อพร้อมกับนั่งยองๆพนมมือไหว้อย่างนอบน้อม เอาเลยโยมเอาเลย ตามสบายเลยนะ พระท่านพูดจบก็เดินเข้าห้องน้ำห้องหนึ่งที่มีทั้งหมด4 ห้อง แล้ววิชิตก็เข้าไปบรรจงตักน้ำและก็รีบมุ่งหน้ากลับร้าน ไง สุดหล่อได้น้ำแล้วสิท่า เสียงคนเอ่ยถามอยู่บนหอระฆัง วิชิตจึงเงยหน้าขึ้นไปมองต้นเสียงก็ปรากฏว่าเป็น3คนสามเกลอที่เห็นก่อนหน้านี้ ที่ตอนนี้ยืนอยู่ชั้น3ชั้นบนสุดของหอระฆัง มีท่าทางชะโงกหน้ามองลงมา วิชิตเลยตอบออกไปว่า ได้แล้วครับ ขอบคุณพี่ๆมากครับ วิชิตกล่าวจบทั้งสามก็ตอบว่าไม่เป็นอะไรถ้าผ่านมาอีกให้วิชิตซื้อน้ำกับบุหรี่มาฝากหน่อย วิชิตก็รับปากออกไปแบบส่งๆและก็ค่อยๆเดินแบกน้ำออกมาอย่างทุลักทุเลจนได้เดินมาถึงร้านของตน งานวัดดูคึกคักผู้คนชาวบ้านต่างหลั่งไหลเข้ามาภายในงานพลางเดินซื้อของพาลูกหลานไปเล่นเครื่องเล่นเด็กน้อยวิ่งเล่นกันดังเจียวจ้าว จนเวลา 3 ทุ่มครึ่งหมอลำก็เริ่มกล่อมบทเพลงไร่รำต่อกรอย่างสนุกสนาน ผู้คนชาวบ้านต่างตั้งตาจับจ้องมองดูการแสดงบนเวทีบ้างก็ปูเสือนั่งบ้างก็ยืนเต้นตามทำนองเพลงที่ถูกขับกล่อมออกมา ไอชิด ไอชิดโว้ย ไปตักน้ำให้ข้าหน่อยสิวะ น้ำหมดแล้ว เร็ว ด้วยที่ตอนนั้นร้านค้าดูขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนลุงดอนเรียกใช้ให้วิชิตไปตักน้ำมาอีกรอบหนึ่ง วิชิตที่นั่งดูหมอลำอยู่จึงได้หันขวับไปดูที่ลุงของตนก็เห็นว่าลุงดอนกำลังยุ่งๆในการทอนเงินให้ลูกค้าพลางทอดลูกชิ้นอยู่ โห ตอนนี้เนี่ยนะลุง ก็เออสิวะ เร็วๆมัวแต่โอเออยู่ได้ เร็วลูกค้ายิ่งเยอะอยู่ วิชิตเห็นลุงดอนดูยุ่งๆ ใจหนึ่งก็กลัวที่จะเดินเข้าวัดคนเดียวแต่เมื่อมองดูลุงแกแล้วลูกค้าก็เยอะขายของก็ดี วิชิตเลยคว้าเอากระติกน้ำ เดินมุ่งหน้าไปยังห้องน้ำห้องเดิม ดีที่ตอนนี้มันยังมีหลอดไฟติดส่องสว่างเป็นระยะระยะ จนเดินมาถึงที่หอระฆังปรากฏว่า วัยรุ่นสามเกลอก็ยังอยู่ที่เดิม ต่างก็นั่งพ่นควันบุหรี่อย่างสุขอารมณ์แถมยังนั่งห้อยขาอยู่ที่ชั้นสองของหอระฆัง อ้าว พ่อหนุ่มสุดหล่อ เมาน้ำอีกแล้วเหรอ ชายหนึ่งในสามคนเอ่ยถามขึ้นกับวิชิตที่เดินถือกระติกน้ำหิ้วทั้งซ้ายและขวา วิชิตก็ตอบออกไปว่า ใช่แล้วครับมาเอาน้ำ วิชิตเอ่ยตอบพร้อมกับยิ้มแย้มอย่างเป็นมิตร ในตอนนั้นไฟที่สาดส่องพอลางๆทำให้บริเวณหอระฆังจะดูออกมืดๆขมุกขมัว เลยเห็นใบหน้าทั้งสามไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่วิชิตก็รู้สึกได้ว่า ทั้งสามเกลอนั้นกำลังยิ้มให้ ไฟที่สาดส่องมาพอลางๆทำให้มองเห็นรูปใบหน้าที่กำลังเสียยิ้มยิ้มแบบขนลุกชอบกล วิชิตมองสามเกลออยู่ครู่หนึ่งมีความรู้สึกแปลกๆอากาศแถวนั้นมันเย็นๆชอบกล จึงรีบเดินออกจากตรงนั้น มันนั่งทำอะไรกันแถวนี้วะ ไม่ออกไปดูหมอลำหรือไง วิชิตพลางเดินพลางคิดในใจ ว่าทำไมวัยรุ่นสามคนนั้นไม่ออกไปดูหมอลำเหมือนคนอื่นๆพอถึงที่ห้องน้ำจึงรีบกรอกน้ำให้เต็มแล้วรีบเดินกลับออกมา เวลาตอนนั้นก็จวนจะ4 ทุ่มวิชิตไม่รอช้ารีบมุ่งหน้ากลับเข้าร้าน พอเดินออกจากห้องน้ำได้บรรยากาศมันก็เริ่มเปลี่ยนไป มันเริ่มเย็นขึ้น แล้วรู้สึกมีอารมณ์หม่นๆพร้อมๆกับรู้สึกขนลุกเสียวสันหลังจนระแวงไปหมด พลางกวาดสายตาไปมาตามบริเวณห้องน้ำแถวนั้นเพราะมีความรู้สึกว่ามีใครแอบมองอยู่ เสียงเพลงจากหมอลำมันก็ยังดังอยู่อย่างนั้นเพียงแต่ตรงหน้าห้องน้ำมันมีแค่เพียงวิชิตที่ยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวท่ามกลางความวังเวงของวัดป่า เสียงต้นไม้ลั่นตามจังหวะของแรงลม พร้อมๆกับเหมือนมีคนเหยียบย่ำใบไม้ใบหญ้าแห้งอยู่ในซอกหลืบของความมืด วิชิตจึงกลั้นใจรีบจำอ้าวกลับเข้าไปในงานพลางคิดในใจว่าถ้าเดินผ่านสามคนนั้นจะทำเป็นไม่สนใจ เพราะตอนนี้ไม่แน่ใจว่าสามคนนั้นจะเป็นผีหรือเป็นคน วิชิตเดินไปตามทางเดินเล็กๆสายตามองไปตามพื้นคอนกรีตไม่มองแม้แต่ซ้ายแม้แต่ขวากะว่าจะทำเป็นไม่สนใจ เดินผ่านตรงหอระฆังนั้นไปให้ได้ พอเดินมาถึงจุดที่เป็นหอระฆังใจของวิชิตก็ตุ้มๆต่อมๆลุ้นระทึกว่าสามคนนั้นจะทักท้วงเขาหรือเปล่า ตักน้ำเสร็จแล้วหรือน้องชาย เสร็จแล้วพี่ วิชิตเอ่ยตอบออกไปทั้งๆที่ก้มหน้าเดินอยู่ ขาทั้งสองข้างก็ก้าวไปอย่างช้าๆพลางประคองน้ำที่หนักอึ้งที่สองมือกำลังหิ้วอยู่ และบุหรี่และก็น้ำดื่มที่ข้าขอไว้ล่ะ หนึ่งในสามเกลอได้เอ่ยขึ้น วิชิตเลยวางกระติกน้ำ พร้อมกับหันหน้าไปเอ่ยกับสามคนนั้น ผมลืมถือเข้ามาครับพี่เดี๋ยวถ้าออกไปข้างนอกพี่ไปเอาที่ร้านผมได้เลย แล้วทำไมพวกพี่ไม่ออกไปดูหมอลำล่ะครับ วิชิตได้เอ่ยถามต่อพลางหัวใจเต้นแรงเกรงกลัวกับสามเกลอนั้นไม่ว่าจะเป็นผีหรือเป็นนักเลงประจำหมู่บ้าน วิชิตก็กลัวไปหมด ไม่หรอกไอ้น้อง พี่รอในนี้ได้ ยังไงถ้าเดินเข้ามาอีกก็ถือติดไม้ติดมือมาด้วยนะ อ๋อ งานบุญเนี่ยเป็นงานบุญของพวกพี่สามคนเอง หนึ่งในสามเกลอได้เอ่ยบอกหลังจากพูดจบก็พากันแกล้งกันเล่นตบหัววิ่งกันไปมาคล้ายๆกับภาพซ้ำที่วิชิตเห็นตอน6 โมงเย็น เขาเลยละความสนใจกลับมายกกระติกน้ำแล้วก็เดินมุ่งหน้ากลับร้านต่อ แต่ขณะที่วิชิตกำลังจะก้าวขา มันก็ได้มีเสียงเหมือนอะไรสักอย่าง มันหล่นดังตุบ พร้อมกับเสียงหัวเราะชอบใจอยู่ตรงฟากฝั่งของสามเกลอเสียงมันดังมาจากที่สูงน่าจะเป็นชั้น3ของหอระฆัง ไอ้น้องชาย อย่าลืมบุหรี่แล้วกันนะ บุหรี่อย่าลืม อย่าลืม เสียงจากหนึ่งในสามเกลอที่อยู่บนชั้น3ของหอระฆังเอ่ยขอบุหรี่กับวิชิตเป็นคำนบสองพลางมีเสียงหัวเราะชอบใจพูดคุยกันจนมีประโยคที่ทำให้วิชิตฟังแล้วก็รู้สึกใจสั่น มึงแหละหลอกมัน มึงนั่นแหละหลอกมัน ไม่ กูไม่หลอก มึงหลอกเลย เสียงสามเกลอพูดคุยกันอยู่บนชั้น3ของหอระฆัง วิชิตก็เริ่มฉงนใจ จึงค่อยๆเอี้ยวไปทางซ้าย มองขึ้นไปดูวัยรุ่น3คนที่กำลังกระซิบกระซากกันว่าอะไรหลอกจะหลอกใคร พอวิชิตได้หันไปมองอย่างเต็มตาเขาก็ถึงกับจุกที่อกตัวเริ่มสั่นมือไม้อ่อนจึงปล่อยมือจากหูกระติกน้ำให้หล่นลงพื้นจนแตก ความรู้สึกตอนนั้นเสียดหัวใจขนลุกแทบจะทรุดตัวลงนั่งกองเป็นลมอยู่กับพื้น เพราะภาพที่เห็นอยู่ตรงเบื้องหน้านั้น คือสามเกอคนเดิม ที่เคยพูดจากันตั้งแต่หัวค่ำ บัดนี้ทั้งสามคนนั้น ไม่ได้นั่งอยู่บนชั้นสามอย่างที่คิดแต่วิชิตกลับมองเห็นเป็นร่างที่ผอมยืนโยนเยนไปมาตัวสูงสูงจนแบบที่ว่า เลยยอดหอระฆังแหลมๆยืนเอามือค้ำหลังคาหอระฆังพร้อมกับชะโงกก้มมามองจนวิชิตมองตาค้าง ตัวสั่นยืนทื่อๆจนก้าวขาไม่ออก วินาทีนั้นสายตาของวิชิต มองจับจ้องร่างที่ผอมบางยืนโยนเยนไปมาตัวดำเป็นเงาผิวหนังหยาบกระด้าง จนวิชิตเงยหน้าอ้าปากค้างตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ ยืนนิ่งแทบไม่ขยับตัว แต่อยู่ๆสิ่งที่ทำให้วิชิตถึงกับตกใจสุดขีด ก็คือร่างผีร่างหนึ่งที่มันสูงกว่ายอดไม้ มันโยกหัวมาข้างหน้าจังหวะหนึ่ง จนหัวที่เหี่ยวแห้งหนังติดกระดูก หลุดออกมาจากบ่าล่างที่สูงใหญ่ ลอยละลิ้วตกลงมาต่อหน้าต่อตา พอตกลงกระทบกับพื้นดังตุบหัวที่ผอมใหญ่โตกลับดูหดเล็กลงเท่าลูกมะพร้าวพร้อมกับสยะยิ้มจนดูน่าสยดสยอง เฮ้ย ผี วิชิตร้องออกมาอย่างเสียงหลงพร้อมกับรีบกลับตัว ออกวิ่งจ้ำเอ้าอย่างสุดชีวิต เป็นไรวะไอชิด หน้าตาตื่นเชียวแล้วถังน้ำข้าล่ะ ผีลุงผีหลอกผีหลอก วิชิตพูดน้ำเสียงสั่นเครือ ชาวบ้านที่รอซื้อของอยู่ต่างเข้ามามุงสอบถามอาการ วิชิตก็เล่าเหตุการณ์อย่างลนลานพลางที่กางเกงก็เปียกเพราะวิชิตฉี่แตก พอเล่าเรื่องราวจนจบเลยได้มีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งได้เอ่ยออกมาว่า สงสัยผีบักเพชรผีบักปอนแล้วก็ผีบักหาน มันออกมาหลอกเอาแต่ชาวบ้านไม่เจอนานแล้วนะ มันกลับมาอีกแล้วหรือ โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาด้วยหลาน แล้วเขาเป็นอะไรตายล่ะตา วิชิตเอ่ยถามด้วยความอยากรู้ อ๋อ ไอ้สามตัวนี่นะ ตัวบาปหนาของวัดเลยชอบมานั่งดื่มเหล้าเล่นไฮโลกันตรงหอระฆังนั่นแหละ วันนั้นดันพิเลนพากันปีนขึ้นไปชั้นสองของหอระฆัง ตรงนั้นมันเป็นบันไดเหล็กไฟมันรั่วอยู่แล้วเลยทำให้ทั้งสามไฟช็อตตายดับอนาถอยู่ตรงนั้นนั่นแหละหลาน วิชิตถึงกับน้ำตาคอไม่ใช่เพราะความสงสารสามคนนั้นแต่เป็นเพราะความกลัวจนแทบอยากจะร้องไห้ และก่อนที่ชายชราผู้นั้นจะเดินจากไปจากร้านขายของ ก็ได้กล่าวออกมาอีกว่า ลืมบอกไป ว่างานบุญที่กำลังจัดอยู่นี่ ก็เป็นงานทำบุญครบ100 วันให้กับไอ้สามตัวนั่นนั่นแหละ กรรมเนาะกรรม ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ